ค่ำแลงมาหาแต่แนวกินเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อจ้าไผได้หยังกินแลง เบิ่งเด้อมื้อนี้มีหยังให้ทายจ้า ไผทายถูกให้ชิมให้กินฟรีหนึ่งคำจ้าไผทายถูกให้กินฟรีหนึ่งคำ มันคืออหยังอาเดามาเด้อทายมาเด้อมันคืออหยังเนี่ย มันคืออหยังจ้าไผทายถูกให้ชิมหนึ่งคำเด้อกินฟรีเลย ถ้ามาทันตอนนี้ <laughs> แคบหมูกรอบๆเจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆ เอาทายมาทายมาไปทายถูกถ้าทายบ่ถูกสิเฉลยเลยนะ เฉลยเลยได้เนี่ยสิเฉลยเลยได้เนี่ย มันคือมันคือ มันคืออีหยังนี่พี่น้องมาเด้อนี่ปลาแห้งทอดกรอบๆจ้ากินกับ ข้าวแลงนะจ้า ที่ kua Thai Isan มีขายเด้อจ้าปลาแห้งนี่จ้าแพ็คละสิบสองจ้า ห้าแผ่นจ้า โอ้ยถือคักพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเอาไปทอดไว้กินนะจ้า ทายหรือยังจ้าทายหรือยังนี่บ่ทายก็สิบอกเด้อนี่มันคือซุปเห็ดเด้อซุปเห็ด บ้านใดเฮ็ดใดก็บ่รู้แล้วบ้านข่อยเฮ็ดแนวนี้นะจ้าซุปเห็ดเด้อมาเด้อมาเด้อจ้า มาทันก็มามาบ่ทันก็บ่มาเด้อมาเด้อจ้าที่ kua Thai Isan แซ่บหลายๆ